สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน มาพบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีก นะคะ ตอนเช้าวันนี้ นะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> วันนี้ วันนี้วันที่อะไรเนี่ย วันที่สิบอะไรเนี่ย วันที่สิบ วันที่สิบสองหรือเปล่าเนี่ย คุณแม่ก็ ลืมวันลืม นั่นไปแล้วล่ะ น่าจะเป็นวันที่สิบสองนะ ใช่ไหมลูก วันที่สิบสอง มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้า วันที่สิบสองเนาะถ้าหากว่าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะลูก คุณแม่กำลังจะไปชัยภูมิลูก ก็มีหลายๆท่านแนะนำมาหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องน้องโตโต้ สาวดำก็ เอ่อ ไม่ค่อยสบายใจตรงที่ว่า ตอนแรกเขาเขา เจ็บตาตาเดียว แล้วพอเอายามาหยอด ที่คุณหมอให้มามาหยอด หยอดสองวันวันที่สามทำไมทำไมมันไม่ดีขึ้นเนี่ยมันมีแต่ เป็นขาวๆเป็นฝ้าแล้ว เลยทีนี้เป็นสองตาเลยทีเนี้ย เป็นสองตาเลยทีนี้เป็นตาขาว ทั้งสองตาแล้วก็สังเกตดูแล้วเขาเดินเขาเดิน คุณแม่ลองเรียกเขาปกติเรียกเขาก็จะวิ่งมาตอนนี้เรียกเขาเขาก็ยืนฟังเฉย ทีนี้คุณแม่ก็เลยลองลองเดินไปใกล้ๆเขา เดินไปใกล้ๆเขาก็ปรากฏว่าเขาเขาก็ไม่หลบก็แสดงว่าเขามองไม่เห็น คุณแม่ก็เลยนั่งลงแล้วก็เอามือเอามือพลาง อ่าตาใกล้ๆเขาเนี่ย เขาก็ไม่เห็น คุณแม่ก็รู้สึกตกใจ รู้สึกรู้สึกเสียใจอยู่ลูก โตโต้เขาก็อยู่กับคุณแม่มาตั้งอายุสิบหกปี แต่ด้วยความที่คุณแม่ให้เขากินแบรนด์ซุปไก่แทบทุกวันเลยลูก เขาก็จะดูไม่แก่ดูแข็งแรงเขาจะแข็งแรงเขาจะเล่นสนุกสนานอย่างเงี้ยแหละ ทีนี้มัน เวลาแค่วันสองวันเนี่ยทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไป ทำให้เขากลายเป็น ตาฝ้าฟางทั้งสองข้าง แล้วก็ ไปหาหมอด้วยความที่ว่าเป็นอะไรนิดหน่อยเราต้องไปหาหมอคุณแม่ ที่กลัวมากก็กลัวเขาจะเป็นอะไรมาก คุณหมอก็ให้ยา ให้ยามาหยอดตา เขาบอกว่าหยอดประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่หายให้ไปโรงพยาบาลใหญ่ คุณแม่ก็หยอดได้สามวันแต่ตาเขาแต่เขาไม่ได้ดีขึ้นเขากลับเป็นหนักกว่าเก่าอีกกลายกลายเป็นสองตาเลยทีเนี้ย คุณแม่ก็เลยไปที่โรงพยาบาลใหญ่ไปโรงพยาบาลขอนแก่นนั่นแหละค่ะที่อะไรมอขอนั่นแหละ แต่ก็ปรากฏว่าคุณแม่ถามว่าแนะนำคุณแม่หน่อยจะให้ไปตรงไหนเขาก็บอกว่าไม่รู้ มัน นะคะ เขาบอกว่าก็ไม่รู้ก็ ก็ลองไปหาดู เอา โอเคไม่เป็นไรเขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไรคุณแม่ก็พอดีก็เลย มาที่โรงพยาบาล อ่าไม่ใช่โรงพยาบาลค่ะเป็นคลินิกที่อำเภอเมืองพลเขาก็แนะนำคุณแม่ว่าให้มาที่โรงพยาบาลชัยภูมิ เนี่ยคุณแม่กำลังไปเนี่ย ตอนนี้คุณแม่ก็มาจะเข้าบ้านหนองดู เข้าบ้านหนองดูเข้าบ้านท่านางแนวแล้วก็ขึ้นถนนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปโน่นละค่ะ ไปอ่าไปไปไปชัยภูมิเหมือนลูก ค่ะ ก็เลยบอกแฟนคลับนะลูกนะ ก็ขอแสดงความดีใจกับทุกคนเมื่อวานนี้ คุณแม่ก็บอกว่า ให้ซื้อขั้นเทพเลยวันนี้เพราะคุณสูตรคำนวณคุณแม่มันออกมาทั้งล่างทั้งทั้งสามตัวทั้งสองตัวมันเป็นชุดของขั้นเทพเลย ค่ะเมื่อสองวันนั้นคุณแม่ทำ คุณแม่ทำสูตรใหม่มันก็เข้าค่ะเข้าศูนย์หกสี่ แล้วก็เข้าสองตัว อ่า สามหน่อยแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เข้าเข้าสองตัวก็สามหน่อย ค่ะเข้าทั้งพิเศษธรรมดา วี ไอ พี แล้วก็ยังมาแตกชุดขั้นเทพอีก ห้าศูนย์เจ็ด ธรรมดา ก็ขอบใจลูกๆทุกๆคนนะลูกที่คุณแม่พูดไว้ลูกๆทุกคนก็พากัน น่ารักมากที่เข้าใจคุณแม่นะลูก คือถูกน้อยถูกมากให้แบ่งทำบุญห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ใจเราลูกบุญกุศลนั่นแหละที่จะนำพาส่งให้เรามีโชคมีลาภเพราะ ต้องแบ่งกินแบ่งทำบุญแบ่งเก็บ นะลูกเก็บน้อยเก็บมากก็ให้ขึ้นว่าเป็นเก็บ ตามที่คุณแม่บอกไว้นะลูก ต้องแบ่งเป็นสามส่วน อ่า นะลูกใครมีน้อยก็แบ่งลูกแบ่งใส่กระปุกสิบบาทแบ่งทำบุญสิบบาทแบ่งไปซื้อกินยี่สิบบาทสามสิบอะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นแบบนั้นลูก ที่คุณแม่แนะนำไปน่ะก็เป็น เป็นเป็น สิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละลูกที่คุณแม่แนะนำพวกลูกไปเพราะคุณแม่ก็ทำอย่างนั้นแหละลูก นะคะทีนี้ส่วนลูกๆคุณแม่ก็ก็สงสารนะอ่าอ่าอ่าคนที่ไม่มีที่จะซื้อน่ะ ไม่มีที่จะซื้อ บางบางบางที่เขาก็ไม่มีขายนี่ก็มีนะตามที่ลูกๆบอกคุณแม่ใน ไลน์มาบอกคุณแม่เนี่ย อันนี้ตอนนี้คุณแม่เข้าในหมู่บ้านหนองดูซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ใกล้ชิดติดกันกับบ้านละหานนา ตรงไปนี่ก็จะเป็นอำก็ก็จะเป็นไอหมู่บ้านท่านางแนวเลี้ยวขวาก็จะไปเมืองพล เลี้ยวซ้ายก็จะไปชัยภูมิค่ะ นะคะหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน ก็มีแต่บ้านล่ะค่ะบ้านต่อบ้านเฝ้ากันแล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่อยู่ บ้านละหลัง <laughs> ขอโทษหลังละคนสองคนบางหลังก็ไม่มีคนอยู่เลย สี่ห้าหลังถึงจะมีถึงจะมีคนอยู่คือเรียกว่าหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยสองสามร้อยนี่จะมีคนอยู่นี่ถึงสามสิบหลังคาเรือนหรือเปล่า เป็นอย่างนี้กันทุกหมู่บ้านแล้วก็หาเงินหาทองมาสร้างบ้านใหญ่โตมโหฬารไว้เนี่ย นะคะ สร้างบ้านใหญ่โตมโหฬารไว้ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พากันอยู่บ้านก็ไปหาทำมาหากินเนาะ เออดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องทุกผู้ทุกคนทุกนามส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่เป็นเฉพาะหมู่บ้านนี้นะคะเป็นทุกหมู่บ้าน ค่ะ ก็นิยมกันไปหาทำมาหากินอยู่กรุงเทพแต่ตอนนี้โควิดรอบสองนี่หนักกว่ารอบ อ่าเดิมค่ะท่านผู้ชมติดตามข่าวบ้างนะคะ ตอนนี้คนติดโควิดในเฉพาะประเทศไทยก็หมื่นกว่าแล้ว นะคะก็ไม่ได้มีวี่แววว่าจะเบาลงเลยนะคะ ไม่ได้มีวี่แววเบาลงเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ ปิด จมูกปิดปากใส่แม็กนะคะใส่แม็กจะอยู่บ้านตัวเองก็ต้องใส่แม็กไว้นะคะกันค่ะ กันตัวเราเองนั่นแหละนะคะ ขอให้ทุกๆท่านได้ตั้งสติเอาไว้ อย่าประมาทนะคะบางท่านบอกว่าโอ๊ย ไม่เป็นอะไรหรอกเราอยู่บ้านเรา อย่าประมาททุกสิ่งทุกอย่างเกิดได้เพราะความประมาท นะคะ อ่าใส่ ออกจากบ้านออกจากบ้านน่ะใส่เลยค่ะอยู่ที่บ้านก็ให้ใส่ครอบครัวเดียวกันก็ใส่มันจะเป็นอะไรไป ใช่ไหมล่ะเราไปเลี้ยงวัว ไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆก็ใส่แมสค่ะอย่าบอกว่าไม่ใส่ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะถ้าปัญหามันเกิดขึ้นมานะ มันลมพัดลมเพมา อาจจะ ติดเราก็ไม่รู้มันมาจากไหนเพราะว่ามันล่องลอยได้นะคะเพราะฉะนั้นสาวดำก็อยากจะเตือนด้วยความเป็นห่วง นะคะ บางคนก็ไม่ใส่นะคะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ไม่ใส่แม็กบางคนก็ใส่ นะคะ แล้วก็บางคนน่ะอยู่หมู่บ้าน ก็ไม่ค่อยใส่กันนะตามที่สาวดำขับรถผ่านหมู่บ้านเนี่ย พากันไม่ใส่แม็กกันนะ นะคะเห็นไหมล่ะขอนแก่นก็มีแล้วเหลืออีกไม่กี่จังหวัดเนี่ยเหลืออีกไม่กี่จังหวัดนะคะ อ่า เท่าไหร่แล้วประเทศไทยน่ะเจ็ดสิบหกจังหวัด ตอนนี้ก็มาห้าสิบกว่าจังหวัดแล้วนะคะ ก็คิดดูว่ามาได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่ใจตัวเอง ไม่ใช่พอปัญหาเกิดแล้วก็ได้แต่โอ้อาวและได้แต่โอ้ยก็คิดว่าสิเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ คุณแม่ก็เป็นห่วงก็เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละลูก อืม อย่างคุณแม่เนี่ยเนี่ยเอ้ยเหมือนที่คุณแม่เป็นห่วงโตโต้เนี่ยแหละ ก็เป็นห่วงลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นห่วง นะคะ ถามว่าคุณแม่ปล่อยวางได้ไหมคุณแม่ก็ปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้ลูกแต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยคืออาการเขาเป็นแบบนี้คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังในฐานะที่ว่าทุกคนน่ะลูกรู้ รู้ทั้งประเทศแหละเอา อ่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็รู้ว่าคุณแม่เนี่ยเจอคุณแม่ก็ต้องเจอโตโต้ โตโต้ซาร่าคือคือเมียเขาลูก ยาย่าก็ลูกสาวเขาและลูกสาวเขาที่คลอดออกมานี่ได้เดือนกว่าแล้วนี่ก็คือได้อ่าน้องมาม่าออกมาตอนนี้ไปสี่ตัว แต่ทุกคนเขารักกันดีมากทุกตัวทั้งสี่ตัวเนี่ย นะคะ ไม่มีรื้อค้นข้าวของไม่มีก้าวร้าว แต่สาวดำสังเกตนะคะว่า สัตว์เลี้ยงนี่ ก็จะเป็นนิสัยก็จะเป็นไปตามคนเลี้ยงนะ สังเกต อืม อ่ามีคน หลายคนค่ะ ที่สาวดำได้คุกคีมา เลี้ยง น้องหมาน้องแมว เลี้ยง คือสังเกตดูนะตามที่สาวดำเห็นว่าเขาเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างไหนก็จะเป็นนิสัยไปตามเจ้าของ <laughs> นะคะ อ่านิสัยเห็นแก่ตัว นะคะเอาเปรียบเอารัดคนอื่น น้องหมานี่ก็จะกลายเป็นก้าวร้าวเหมือนกันนะเออพอเห็นมันก็จะเห่าก็จะจะกัดมั่งจะไอ้นั่นมั่งคือดื้อคือดื้อ ดื้อดื้อรั้นอ่า บอกไอ้ว่าเห็นอะไรเขาก็จะ อยากได้อยากเอาอยากเห่าอยากหอนนะประมาณเนี้ยสาวสาวดำสังเกต <laughs> ค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวเลขนะคะตัวเลขท่านผู้ชม ตัวเลขนะคะสำหรับ สรุปให้เลยค่ะวันนี้เอาปากกามาจดเลยนะคะตัวเลขวันที่สิบ เจ็ด นะคะสาวดำก็ได้ยินข่าวว่า เขาจะไอ้นั่นเขาจะเลื่อนดีก็ไม่รู้ว่าเขาเลื่อนหรือยังนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเลื่อนหรือยังนะคะ อ่าไม่รู้ว่าเลื่อนหรือยัง นะคะ เดี๋ยว สาวดำดูก่อนนะว่า ดูก่อนท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวจอดรถก่อน จอดรถก่อนค่ะ จอดรถก่อนนะคะเดี๋ยว นั่งหาเบิ้งก่อนนะนั่งหาเบิ้งก่อนอยู่ใส่นอกแบบนี้เนาะ เอาเอาเตรียมปากกากับกระดาษสมุดดินสอ <laughs> เออเออเอาเตรียมไว้เลยค่ะเดี๋ยวนั่งหาเบิ้งก่อนนะ อ่า เลขพ่อปู่เจ๊กนะคะ เลขพ่อปู่เจ๊ก ท่านให้มาน่ะนะคะเอาจดเลยค่ะเลขพ่อปู่เจ๊กนะคะแปดสองสี่เลขล่างหกหนึ่งนะคะ เลขพ่อปู่เจ๊ก เลขพ่อปู่ศรีสุโธ หนึ่งหนึ่งหก ล่างหนึ่งห้านะคะ แล้วก็เลขของพ่อปู่ พ่อปู่ พ่อปู่ที่ให้มาทีหลังนี่นะคะสาวดำก็ มีแฟนคลับไลน์มาบอกว่า พ่อปู่ลงประทับร่างอยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคา หลังจากฉันฉันเช้าแล้วว่าอย่างนั้นนะคะแต่สาวดำไม่รู้เรื่องเพราะสาวดำไม่ได้อยู่ที่วัด ก็เป็นสา ขอโทษจากศูนย์สามแปด แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ ทีนี้เลขน้องหนามเตย นั่นล่ะเลขน้องหนามเตยนะคะแฟนคลับที่รักจ๋าเดี๋ยวนะเลขน้องหนามเตย เลขน้องหนามเตยก็ หก ขอโทษจากสี่หกศูนย์ห้าหนึ่งหก เลขน้องหนามเตยสี่หกศูนย์ห้าหนึ่งหก แล้วก็เลขซองใหญ่ให้ไปแล้วนะคะงวดนี้เป็นงวดที่ เอ่อหนึ่งสองสามสี่งวดที่ห้านะคะให้ไปสามงวดให้ไปสี่งวดแล้วถูกสามงวดผิดงวดเดียวนะคะนั่นคือเลขซองใหญ่ ซองใหญ่งวดนี้ให้ไปแล้วในกลุ่มฮานอย อย่าลืมนะคะว่าท่านสมัครฮานอยท่านจะได้ทั้งเลขใหญ่ ทุกวันที่สิบหกทุกวันที่หนึ่งตลอดจนสิ้นปีนะคะ สาวดำพูดชัดเจนตอนแรกบอกให้สามเดือนนะคะทีนี้สาวดำให้ไปเลยค่ะจนถึงจนหมดนั่นแหละค่ะถึงวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนั่นแหละค่ะ นะคะหนึ่งพฤศจิกาหกห้านั่นแหละค่ะ นะคะ ก็สรุปแล้วว่าคุณแม่ให้หนึ่งปีเต็มเลย นะคะ อ่าเมื่อวานนี้ก็รวยกันโอ้ยคุณแม่ก็ตื้นตันใจนะลูกๆก็ถูกกัน อ่าคนละสิบ บางคนก็ถูกห้าร้อยบาทนะคะ ถูกห้าร้อยบาทบางคนก็ถูกสามร้อยสองร้อยนั่นแหละเล่นตามที่คุณแม่บอกนั่นแหละลูก ไอ้ที่คุณแม่บอกลูกไปนี่เป็นเป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างและคุณแม่ก็ซื้อตามนั้นแหละ ก็บอกคุณแม่ก็บอกวันนี้ไม่ได้ทำไม่ต้องไปทำเพราะคุณแม่คำนวณแล้วมันอยู่ในชุดขั้นเทพเลยคุณแม่ก็พิมพ์บอกไปว่าวันนี้ให้ซื้อชุดขั้นเทพนะลูกทั้งสามตัวทั้งสองตัวคุณแม่ก็พิมพ์กำกับไปด้วยเรียบร้อย ก็ปรากฏว่ามันก็เป็นไปตามเป้าที่คุณแม่คำนวณแล้วมันออกมาอย่างนั้นนะลูก คือผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูก แล้วก็เลขสามตัวนี่แตกสามวันนะคะแตกสามวันติดกันเลยนะคะ แตกสามวันติดกันเลยท่านผู้ชม แล้วก็สองตัวเข้า ทั้งสามหน่อยเข้าทั้งสามหน่อยนี่ก็สามวันติดกันเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นเป็นความจริงที่ชัดเจนค่ะ มาแล้วลูกๆก็พากันส่งมาน้องมาแน่งมาเลยโอ้ยพอหวยออกปั๊บจำไว้นะลูก มีโชคคำว่ามีโชคนี่นั่นคือเงินเทวดานะลูก นั่นน่ะเงินเทวดาลูก เชื่อคุณแม่เถอะ อ่า แล้วลูกก็ จำคำคุณแม่พูดทุกคนเลยนะคะยิ่งยิ่งหวงยิ่งอดหมดไม่มานะลูกยิ่งให้ยิ่งได้ คำนี้เป็นคำจริงนะจริงและเป็นตามจริงล้านเปอร์เซ็นต์นะลูก ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดไม่มายกตัวอย่างเช่นคุณแม่สาวดำเนี่ย ได้มาเนี่ยคุณแม่ตั้งใส่บาตรตั้งปล่อยปลาตั้งถวายสังฆทานทั้ง ถวายวัด ทุกสิ่งทุกอย่างคุณแม่จะแบ่งเลยลูกแต่ว่าคุณแม่จะหนักไปทำทางทำบุญเพราะเพราะว่าคุณแม่จะจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วลูกอ่ายกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณแม่มีพันหนึ่งเนี่ยนะคุณแม่จะทำบุญห้าร้อยเลย แล้วก็แบ่งกิน ร้อยหนึ่ง ติดตัวใช้จ่ายจะเป็นแบบนั้นทีนี้ถ้าคุณแม่ได้มาสามพันยกตัวอย่างเช่นสมมติสามพันนะคุณแม่จะถวายวัดไปเลยสองพันอีกพันหนึ่งคุณแม่ก็จะมามามาแบ่งกินแบ่งใช้ของคุณแม่ ถูกเยอะคุณแม่ก็ถวายเยอะ นะลูก ก็บอกตามตรงนะลูกว่าคุณแม่ก็ได้เยอะก็บอกแล้วว่าคุณแม่นี่หมดหนี้หมดสินภายในเวลาเดือนกว่าเงินหกล้านน่ะ ก็คุณแม่ก็พูดชัดเจนลูกใครจะเชื่อคุณแม่ก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ตามใจ นะลูกนะ เออการสมัครเข้ามาไม่ใช่สมัครสมัครมาแล้วพอซื้อไม่ถูกก็อย่าบ่นนะลูกลูกอย่าบ่นถ้าลูกบ่นลูกก็จะไม่มีโชคนะลูกจะรับโชคไม่ได้ นะลูกขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดให้นิ่งให้เป็นคนที่มีคุณธรรมให้เป็นคนที่มีความเมตตาให้เป็นคนที่รักกันรักกันลูกรักกันในกลุ่มของลูกแล้วก็รักพ่อแม่พี่น้องลูกลูกขอให้มีความเมตตาถ้าลูกมีความเมตตามีความอโหสิกรรมให้อภัยมากเท่าไหร่ขัดเกลาจิตใจตัวเองมากได้ดีเท่าไหร่ลูกก็จะมีโชคมากขึ้นเท่านั้น นะคะท่านจะปัดไปใส่ตัวที่ออกนั่นแหละลูก นะลูกขอให้ลูกโชคดีจ้า